สายชอบเทรดหุ้นฟังทางนี้ค่ะ ถ้ามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเทรดหุ้นได้แบบฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียสักบาทเลย คุณอยากลองไหมล่ะ เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าปกติเวลาที่เราเทรดหุ้นเราซื้อหุ้นหรือว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยแน่นอนว่าเราลงทุนเพื่อหวังผลกำไรใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้จะได้กำไรมากหรือว่าน้อยเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของฝีมือแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนแล้ว นั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมต่อการซื้อขายหุ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นหรือว่าขายหุ้น ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมเป็นรายครั้ง ซึ่งในส่วนของค่าธรรมเนียมมันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ คือค่าธรรมเนียมที่ทางโบรกเกอร์จัดเก็บให้กับหน่วยงานของรัฐ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือค่าธรรมเนียมที่เป็นรายได้ของโบรกเกอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของค่าธรรมเนียมที่ทางโบรกเกอร์เนี่ยเขาเก็บแล้วก็จัดส่งให้กับหน่วยงานของรัฐ ก็จะแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่าย 3 ส่วนดังนี้นะคะ แบ่งเป็นค่าตลาดหลักทรัพย์ ค่าธรรมเนียมการชำระราคาและการส่งมอบหลักทรัพย์ และค่าธรรมเนียมการกำกับดูแล ซึ่งก็จะคิดอยู่ที่ล้านละประมาณ 70 บาทค่ะ แต่ค่าธรรมเนียมที่เราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆเนี่ยมันคือค่าธรรมเนียมในส่วนที่เป็นรายได้ของโบรกเกอร์นั่นเอง ซึ่งเก็บมากเก็บน้อยเนี่ยก็แล้วแต่โบรกเกอร์เลย แล้วก็แล้วแต่จำนวนครั้งที่คุณเทรดด้วย ก็เริ่มต้นตั้งแต่ล้านละประมาณ 800 บาท จนถึง 1,500 บาทเลยค่ะ อันนี้ในกรณีที่เราเนี่ยส่งคำสั่งซื้อด้วยตัวเองนะคะ แต่ในกรณีที่เราให้เจ้าหน้าที่การตลาดของแต่ละโบรกเกอร์เขาคิดแล้วก็ส่งคำสั่งซื้อให้เราเนี่ย อันนั้นเขาสามารถที่จะเก็บได้สูงสุดถึงล้านละประมาณ 2,500 บาทต่อครั้งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอย่างที่โอบอกนะคะว่ายิ่งค่าธรรมเนียมสูง ต้นทุนในการซื้อขายหรือว่าเทรดหุ้นก็สูงตามไปด้วย ซึ่งมันส่งผลให้คุณทำกำไรในแต่ละครั้งของการเทรดได้ลดลงค่ะ ดังนั้นมันควรจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกแพลตฟอร์มหรือว่าช่องทางในการเทรดหุ้นที่เสียค่าธรรมเนียมให้น้อยที่สุด หรือแทบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยอ่ะโหแนะนำให้คุณลองแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Liberator แพลตฟอร์มการลงทุนน้องใหม่จากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัด ปฏิวัติวงการหุ้นไทย เทรดหุ้นฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าคอมแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าคอมที่เราเสียไปแต่ละครั้งเนี่ยพอมาคิดเป็นรายปีรวมๆกันเป็นก้อนใหญ่เนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะคะเหมือนพี่ท่านหนึ่งที่เป็นนักเทรดหุ้นที่โอเคยคุยเขาบอกว่าเขาเสียค่าคอมหรือค่าธรรมเนียมส่วนนี้ล้านละประมาณ 750 บาท ปีหนึ่งเขาเทรดหาค่าขนมอยู่บ่อยๆ ก็โดนไปประมาณปีละ 80,000 บาท ซึ่งอย่างที่โอบอกว่า 80,000 บาทเนี้ยเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะไปซื้อสมาร์ทโฟนได้ตั้งเครื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่หลายคนก็คงจะสงสัยนะว่าถ้าแพลตฟอร์ม Liberator เขาไม่เก็บค่าธรรมเนียม แล้วเขาจะเอารายได้ไหนมาเป็นรายได้หลักของบริษัทล่ะคะ แน่รู้ว่าคุณสงสัยโอเกอร์ไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ รายได้ของ Liberator นะคะเขาจะมาจากผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่น ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง ทั้งกองทุน หุ้นกู้ หลักทรัพย์ต่างประเทศ P2P Lending รวมไปถึงการให้วงเงิน Margin กับลูกค้า พอฟังแบบนี้เราก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะว่าอ๋อเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยก็เพราะว่า Liberator เขามีรายได้มาจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้มั่นใจนะคะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณนำมาลงทุนเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สนใจแล้วขั้นตอนในการเปิดบัญชีกับ Liberator ต้องทำยังไง ง่ายมาก ขั้นตอนแรกดาวน์โหลดมาก่อนค่ะ Liberator นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถจะดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย จากนั้นก็กดสมัครเปิดบัญชี โดยใช้หลักฐานแค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ไม่เกิน 10 นาที เสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้คุณก็จะมีบัญชีเอาไว้เทรดหุ้น ซื้อขายหุ้นแบบไม่ต้องเสียค่าคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งบอกเลยชีวิตดีขึ้นนะคะ เพราะคุณไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นแบบว่ารายปีที่คุณจ่ายไปหลักหมื่นจนถึงหลักล้านเนี่ย ก็สามารถจะเอาเงินส่วนนี้มาเติมเต็มความสุขในชีวิตคุณในส่วนอื่นได้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวต่างประเทศ กินบุฟเฟ่ต์ซื้อ gadget หรือว่าซื้อสมาร์ทโฟน จ่ายค่าเทอมลูก ไล่ไปจนถึงเอาไปลงทุนในธุรกิจที่คุณอยากจะทำ ซึ่งจริงๆนะคะแพลตฟอร์มแบบไม่คิดค่าธรรมเนียมแบบนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีมาร่วมๆ 10 ปีแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Webull Fidelity Vanguard หรือว่า Robinhood ซึ่งล้วนแต่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมกับลูกค้าอย่างเราทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าโอกาสในการลงทุนแบบฟรีค่าธรรมเนียมมาถึงมือคุณแล้วค่ะ โอ้ไม่รอค่ะ โหลดมาแล้วเรียบร้อยเลย แล้วคุณล่ะคะ อย่ารอช้าโหลดเลยค่ะ Liberator เทรดหุ้นฟรีไม่มีค่าคอม